สวัสดีค่ะนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูเอลอีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์นั่นเอง วันนี้คุณครูจะ ทบทวนในหน่วยที่ 3 นะคะ เรื่องการขับร้องเรามาเริ่มเรียนพร้อมๆกันเลยนะคะ นักเรียนก่อนจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ วันนี้คุณครูมีเกมมาให้นักเรียนเล่นนะคะ ชื่อเกมว่าเกมทดสอบ IQ นั่นเองว่าเรามี IQ อยู่ในระดับไหนนะคะนักเรียนเรามาเริ่มเล่นมาพร้อมกันเลยนะคะ คุณครูจะมีภาพมาให้นักเรียนดูทั้งหมด2ภาพนะคะ แล้วให้นักเรียนพิจารณาว่า2ภาพนี้คือจังหวัดอะไรเอ่ยคุณครูใบ้ว่าเป็นจังหวัดนะคะ คุณครูมีเวลาให้10วินาทีนะคะ นักเรียนค่อยๆคิดนะคะว่า2ภาพนี้สื่อความหมาย หมายถึงจังหวัดอะไรคะ คุณครูจะจับเวลาแล้วนะคะ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลาค่ะ คำตอบที่ถูกต้องคือ พะเยานั่นเองนะคะ เด็กๆมีใครตอบพะเยาบ้างไหมคะจังหวัดพะเยานั่นเองจังหวัดพะเยาเป็นจังหวัดที่อยู่ภาคเหนือตอนบนนั่นเอง จะมีสภาพอากาศที่ น่าไปเที่ยวมากเลยนะคะจะมีอากาศดีมากเลยค่ะเขาชอบ ไปเที่ยวกันนะคะตามจังหวัดพะเยาเป็นจังหวัดที่ สถานที่ท่องเที่ยวเยอะนั่นเองนะคะข้อนี้ใครตอบถูกคะใครถูกปรบมือให้ตัวเองเลยค่ะเก่งมากเลยค่ะ จุดประกายความคิดนะคะนักเรียน นักเรียนมีวิธีการร้องเพลงให้ไพเราะได้อย่างไร คุณครูให้นักเรียน ยกตัวอย่างคนละ1ข้อนะคะ นักเรียนมีวิธี ฝึกร้องเพลงให้ไพเราะได้อย่างไรคะ มีเพื่อนตอบว่าจะต้องฝึกซ้อมร้องเพลงอยู่สม่ำเสมอหรือบ่อยๆนั่นเองเป็นประจำทุกวันนะเก่งมากเลยค่ะมีใครตอบอีกไหมคะมีใครตอบอย่างอื่นอีกไหมคะ มีเพื่อนตอบว่า เราจะต้องทำความเข้าใจกับเนื้อร้องศึกษาเนื้อร้องก่อนนะคะถูกต้องค่ะเก่งมากเลยค่ะอีกสักข้อค่ะ มีเพื่อนตอบว่าเราจะต้อง ร้องเพลง อ่านออกเสียงสระพยัญชนะ และวรรณยุกต์ให้ถูกต้องนะคะคำควบกล้ำรอเรือรอลิง จะต้อง ฝึกออกเสียงให้ชัดเจนนะคะจะทำให้ เราขับร้องและร้องเพลงได้อย่างไพเราะนั่นเองนะคะ เก่งมากนะคะนักเรียนเรามาเริ่มเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะคะ การขับร้องเพลงการขับร้องเพลงหมายถึงอะไรคะ การขับร้องเพลงคือการ เปล่งเสียงออกมาเป็นถ้อยคำให้ถูกต้องตามอะไรคะนักเรียนจังหวะและทำนองนั่นเองซึ่งจังหวะและทำนองของบทเพลงมีความสำคัญถ้อยคำหรือเสียงใดที่เปล่งออกมา จะต้องสัมพันธ์กับอะไรคะสัมพันธ์กับทำนองของเพลง จึงจะทำให้การขับร้องเพลงมีความ สมบูรณ์และไพเราะน่าฟังนั่นเองนะคะฟังอีกหนึ่งรอบนะคะนักเรียนการขับร้องเพลงคือ เป็นการเปล่งเสียงออกมาเป็นถ้อยคำให้ถูกต้องตามจังหวะนะคะจังหวะและทำนองนั่นเองซึ่งจังหวะและทำนองของบทเพลงมีความสำคัญ ถ้อยคำหรือเสียงใดที่เปล่งออกมาจะต้องสัมพันธ์กับทำนองของเพลงนั้นๆนั่นเองนะคะจึงจะทำให้การขับร้องเพลงมีความไพเราะและน่าฟังนั่นเองนะคะอันนี้คือการขับร้องเพลงนะคะนักเรียน มาดูหลักการขับร้องเพลงนะคะนักเรียน หลักการขับร้องเพลงมีอยู่ด้วยกันกี่ข้อคะ1 2 3 4 5 6มีอยู่ด้วยกัน6ข้อนะคะนักเรียนจำให้ ขึ้นใจเลยนะคะเรามาดูข้อแรกนะคะ ข้อแรกเราจะต้องฝึกอ่านเนื้อร้องตามลักษณะคำประพันธ์และทำนองเพลงให้ถูกต้องนั่นเอง เห็นไหมคะฝึกอ่านเนื้อร้องตามลักษณะคำประพันธ์ และทำนองเพลงให้ถูกต้องเป็นหลักในการขับร้องนะคะต่อไปข้อ2ฝึกอ่านเนื้อร้องตามวรรคตอนของจังหวะเพลง ข้อ3ฝึกออกเสียงพยัญชนะสระคำควบกล้ำให้ถูกต้องชัดเจนนะคะต่อไปข้อ4ฝึกร้องเพลงให้ถูกต้องตามเนื้อร้องและทำนองและจังหวะนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อ5ฝึกลมหายใจเข้าและออกให้สอดคล้องกับอะไรคะจังหวะทำนองเพลง และประโยคเพลงนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อ 6 นะคะ ข้อสุดท้าย แสดงอารมณ์และสีหน้าท่าทางให้เหมาะกับเนื้อหาของเพลง เช่น บทเพลงที่มีความสนุกสนาน ควรร้องด้วยใบหน้าอย่างไรคะ ใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสนั่นเอง ถ้า เราร้องเพลงเศร้านะคะ จะต้องทำใบหน้ายังไงคะ ถ้าเราขับร้องเพลงเศร้า เราจะต้องทำสีหน้า และอารมณ์คอยตามไปกับบทเพลงนะคะ เช่นบทเพลงเศร้าเราก็ต้องทำหน้าเศร้าๆนะคะ นึกถึงบรรยากาศเศร้าๆนั่นเอง เดี๋ยววันนี้คุณครูมีตัวอย่างการขับร้องนะคะ มาให้นักเรียนดูนะคะว่า เขาร้องเพลงเป็นเพลงประเภทไหน มีจังหวะเป็นอย่างไร และ เขาแสดงสีหน้าและท่าทางในการร้องเพลงอย่างไร เด็กๆมารับชมพร้อมๆกันเลยนะคะ
ทะเลสีดำ ไม่มีแสงไฟ มองไม่เห็นทาง เธอกลัวหรือไม่ ได้ยินเสียงเธอ จะกลัวอะไร จับมือฉันไว้ ฉันก็อบอุ่นหัวใจ เธออาจเหน็บหนาวทุกคราวที่จะคลื่นลม ก็คงใจฉันในความอบอุ่นของเธอ อาจมองไม่เห็นเส้นของขอบฟ้าไกล ยังมีแสงดวงดาวจะคอยนำทางให้เราก้าวไป เธอแน่ใจ ฉันแน่ใจ ทะเลสีดำ ไม่นานก็เช้า ค่ำคืนเหน็บหนาว จับมือฉันไว้ ทะเลสีดำ ไม่ต้องหวั่นไหว จะทำเช่นไร กอดฉันไว้ เธอ ทะเลสีดำ ไม่มีแสงไฟ มองไม่เห็นทาง เธอกลัวหรือไม่ ได้ยินเสียงเธอ จะกลัวอะไร จับมือฉันไว้ ฉันก็อบอุ่นหัวใจ เธออาจเหน็บหนาวทุกคราวที่จะคลื่นลม ก็คงใจฉันในความอบอุ่นของเธอ อาจมองไม่เห็นเส้นของขอบฟ้าไกล ยังมีแสงดวงดาวจะคอยนำทางให้เราก้าวไป เธอแน่ใจ ฉันแน่ใจ ทะเลสีดำ ไม่นานก็เช้า ค่ำคืนเหน็บหนาว จับมือฉันไว้ ทะเลสีดำ ไม่ต้องหวั่นไหว จะทำเช่นไร กอดฉันไว้ เธอ ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน เมื่อกี้คุณครูได้เปิดคลิปวิดีโอมาเห็นไหมคะ อันนี้เป็นการขับร้องเดี่ยวนั่นเองนะคะ และมีการนำเครื่องดนตรีมา เขาเรียกเครื่องดนตรีอะไรคะ อูคูเลเล่นั่นเองนะคะ เป็นเพลงประเภทสนุกสนานนั่นเอง จังหวะเป็นยังไงคะ จังหวะสนุกสนาน เป็นจังหวะที่ปานกลางนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ เขามีท่าทางยิ้มแย้มสนุกสนานนะคะ อันนี้คือการแสดง อารมณ์เข้ากับบทเพลงต่างๆนั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็นการขับร้องโดยการแสดงอารมณ์ท่าทางให้สอดคล้องกับความหมายของเพลงนั่นเอง สรุปสาระสำคัญของการขับร้องเพลงนะคะ การขับร้องเพลงก็จะมีหลักในการขับร้องเพลงนะคะ คือ 1. จะต้องเปล่งเสียงให้ถูกต้องตามจังหวะและทำนอง 2. จะต้องออกเสียงพยัญชนะสระให้ชัดเจน 3. แสดงอารมณ์และท่าทางให้สอดคล้องกับความหมายของเพลงนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูแอลต้องขอจบการเรียนการสอนไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 อย่าลืมเข้ามาดูคลิปวิดีโอทำใบงานและทำแบบฝึกหัดในรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์ให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ และสัปดาห์นี้คุณครูมีการบ้านนะคะ คุณครูมอบหมายให้นักเรียนทำการบ้านหน้า 93 ถึง 95 นะคะ เป็นคำถามท้ายบทนั่นเองนะคะ หน้า 93 และ 95 ให้เรียบร้อยนะคะ และเดี๋ยวสัปดาห์หน้าคุณครูจะมาเฉลยนะคะ และนักเรียนอย่าลืมทำแบบทดสอบใน Google Form นะคะ สัปดาห์ที่ 11 และ 12 นะคะ และ 13 ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ